สวัสดีจ้า วันนี้หม่ามีมาเล่นเกม Roblox map map อะไรคะพี่ไทย บอกชื่อหน่อย
Map map ขโมย Italian Brainrot ครับ
มาเล่นกับพี่ FC พี่ไทยค่ะ ไปเล่นกันเลย
โอ้กับดักกับดักหน้าบ้านผมโอ้
นี่ทุกคนหม่ามีเปลี่ยนอวตารใหม่แล้วนะ จะใช้เป็นอวตารตัวนี้ถาวรแล้วนะ เติมตังมา แล้วแบทก็งอนด้วยว่ามีเติมตัง
อุ้ย ถ้าผมผมจะล่อผมจะล่อคนนี้เข้าบ้านผมมาแล้วบะมีก็ไปขโมยของบ้านเขา
โอเค เขาชื่ออะไร เอ้ยเอ้ยล็อกบ้านตัวเองก่อน หมามีเอ้ย
สี่ครับ
แบทแมนงอนหมามี เพราะว่าหมามีแต่งอวตารใหม่
นี่ครับเข้าเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วคนชื่อชื่อหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งหนึ่งหนึ่งคูณหนึ่งหนึ่ง
ชื่ออะไร หนึ่ง แล้วบ้านเขาอยู่ไหนอะ
หนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งครับ
บ้านเขาอยู่อ๋อเจอแล้ว
นี่ครับ นี่ครับบ้านหลังนี้ครับหลังนี้ขโมยแล้วขโมยเลย
เขาล็อกบ้านอะเขา เขาล็อกบ้านอะ
รอครับรอเขาเขายืดได้ไม่นานหรอก
ต้องดูเวลา
เอ้าเนี่ยเนี่ยหนอ
เอ้ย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 ไอ้นี่ไว้ก่อนนะบ้านเขาบ้านเปิดแล้ว
บ้านเปิดยังครับบ้านเปิดยัง
เดี๋ยวขโมยก่อน
เอาขโมยแล้วครับขโมยเลย
เอ้ามีคนขโมยไปแล้ว
ผมผมจะขังเขา ผมจะขังเขา มาสิ มาสู้กันสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งปล่อยเขามานะ
มา ครับผมตีเขาอยู่ครับ
ขโมยได้แล้ว
พยายามจะไม่ปล่อยเขา
เอ้า พอได้มาแล้วได้ปลาหมึกมา
ขโมยแล้วขโมยเลยเข้าบ้านแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาขอเขา
เขาขโมยหมดบ้านเลยก็ได้ครับขโมยหมดบ้านเลยก็ได้
ขอขโมยอีกตัวเพราะเหลือแค่ตัวเดียว
ขโมยแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งนะ
เอาอย่าให้เหลืออย่าให้เหลือ คนแบบนี้ต้องแก้ด้วยของเผ็ดครับ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มาสิมา
อ้าวมีคนมาขโมยคืนไปอะล็อกฐานไม่ทัน
เฮ้ย นี่ มา
โอ้ขายไปแล้ว
อุ้ย มาสิเอามาสิมาสิเอา
หมดแล้วของหมดแล้วบ้านนั้นของหมดแล้ว
ยื้อไหมยื้อไหม
ปล่อยเขาไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาของของดีผมมาก่อน คนคนแบบนี้ต้องเจอด้วย
ตัวไหนดีๆมั่งอะ เอ้า เบื่อคนที่ชอบมาตบเนี่ย
มาคุณนาย คุณนายเอายังไงครับคุณนาย
นี่ตบอยู่นั่นแหละ
คุณนายจะเอายังไงผมครับคุณนาย
ฟาดเลยฟาดเลยชอบตบนักใช่ไหม
มามามามีมาช่วยผมได้ไหมครับผมจะเปิดให้เพื่อนเข้าแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ผมไม่ไหวแล้วจบด้วย ผมเปิดให้เพื่อนเข้าแล้วครับ
ฐาน ฐานพี่ไทยอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างๆครับ
พงศกรเหรอ ใช่พงศกรไหม
ใช่ครับใช่ใช่ผมเปิดให้เพื่อนเข้ามาแล้วครับเข้าได้เลยครับเข้าได้เลยโอ้
โอเคไหนอะคนไหนอะไปไหนแล้ว
มาครับหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งนะครับเนี่ยครับอุ้ยโอ้
นี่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  ทำ เอฟ ซี เหรอทำ เอฟ ซี เหรอ นี่
เขาจะขโมยของผมครับ ไม่นะโอ้ย
อยู่ไหนอะไปไหนแล้วอะ เขาไปไหนแล้ว
ลุมครับลุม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 โต้ครับโต้ลุมครับลุมลุมลุม
นี่นี่นี่ทำพี่ เอฟ ซี ใช่ไหม
ลุงเมาลุงเมา
นี่นี่
อุ้ยตามีอย่าตบผมครับบ้าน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 
นี่ เอา เอาตบปิดคน
อุ้ยอย่าตบผมครับโอ้ยไม่นะ
ตบปิดคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปแล้วเขาไปแล้วเอาเดินไม่ได้ บั๊ก ไม่บั๊กมีคนใช้ใช้ skill อ่ะ อุ้ยมีคนมาขโมย
บ้านผมช่วยช่วยตีหน่อยครับมีกำลังจะมีคนขโมยของผม
นี่ไงเขาขโมยของหมี เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยช่วยช่วยด้วยครับช่วยด้วยโดนขโมยสองตัวแล้ว
เดี๋ยวขอไปล็อกบ้านแป๊บนึง เราจะทำยังไงให้บ้านเราล็อกได้นานๆต้องซื้อ Robux ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องเติมครับไม่ต้องเติม
เอ้าทำไม
ล็อกเลย
ทำไมภาพเป็นสี
อุ้ยมีคนนี้ขโมยอีกแล้ว เมดูซ่า
ไหนไหน ไหนอยู่ไหน
อะไรเนี่ยเอาจะมาช่วยกันทำไมอ่ะโอ้ไม่นะแมมมอส
น่ะ
คนนี้เขาช่วยอะครับ
ช่วย x ไอช่วยคูณหนึ่งเหรอ
ใช่ครับเขาขโมยเบนล็อตก็อตผมไปแล้ว ของโคตรดีหายไปแล้วไม่นะ
อ้าวทำไมอ๋อ พี่พี่ท้ายล็อกแต่ว่า
อืมหัวเราะใช่ไหมอ้าวบ้านหลังนี้เปิดสวยขอบคุณนะ
กดให้เพื่อนเข้าได้ใช่ไหม
อุ้ยโดนวับ มันหัวเราะใส่ผม
เดี๋ยวขอขอขอกดปิดฐานแป๊บนึงนะ เวลาจะหมดแล้ว
มัน มันด่าผมใหญ่เลย
ได้แค่หกสิบวิเองอ่ะ นี่ใคร
ผมว่าผมต้องออกเข้าใหม่เรื่อยๆแล้วไม่ได้แล้วแบบ
มีบ้านใครเปิดอยู่ฐานใครเปิดอยู่
ไป
ไม่มีเลย
ไกล จะเข้ามานะ เขาขโมยของผมไปแล้ว
มีตัวอะไรขายดีๆไหมเนี่ย แล้วมันกดซื้อยากมากเลยนะมันกดไม่ค่อย
ผมไม่ไหวละ มันยาวกับผมเกินไปผมต้องเอาของคืนมามีช่วยผมหน่อยนะผมเอาของผมคืน
ของใครเอ้ยฐานไหน
หนึ่งคูณหนึ่งครับ
นั่นไง มันไม่ออกจากฐาน
ผมต้องเอาคืนให้ได้
เขาไม่ออกจากฐาน
มันต้องมีของสักอย่างสิที่ทำให้เขาเอ้ยผมรู้ละ อยู่ไหนอยู่ไหนไหนก็ตัก
เขามีเขามีของดีหรือยังเพราะเขาโดนขโมยไปหมดแล้วนี่
เขาเขาเอาเบสล็อตก็ผมไปครับระดับลองลองหายากครับ
อืม พี่ไทยมีหายากไหม
มีแค่มิติครับเอาไปก็ได้ไม่
แล้ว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 ของมามีอ่ะ มีแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เอาเอามิติบ้านผมไปก็ได้ครับ ครับตัวบินได้ มันไม่ไหวแล้วนะ
ไหนมาอีกแล้วเหรอมาช่วยมาช่วย ไปไหนแล้วล่ะ ไหนอะ
ยังยังไม่มายังไม่มาอย่าอย่าเดินมาทางนี้ครับเข้าเข้ามาในบ้านครับผมให้ของเข้ามาเลยครับ
มีกับดักด้วยเหรอ มีกับดักด้วยเหรอ
เข้ามาได้ไหม นี่ผมผมให้ตัวนี้ครับ
ไหนตัวไหน ตัว
อุ้ยโอ้
ตัวตัวเป็ดใช่ไหมอู้หนึ่งล้านเลยเหรอมีไม่เห็นมีตัวหนึ่งล้านเลยอะ
ครับ
เอาไปแล้วนะ
ครับ
แต่กลัว
ไปแล้วรีบๆเลยครับก่อนที่จะมีคนมาตกครับ
กลัวมีคนมาขโมยอะ ว้าว
โอเค
เดี๋ยวขอล็อกฐานก่อน
โอ้ยมันจะมีคนมาขโมยแต่ของผม
อยากซื้อของแบบเป็นล้านมั่งอ่ะมันไม่เห็นมีมาขายเลยอ่ะ
ผมต้อง ต้องมีตังค์เยอะ
แต่ตังค์ยังไม่พอ
ตอนนี้
นี่ คุณหนึ่งคูณหนึ่งมาบ้านแบบนี้
มีสี่แสน
อืมนี่
ต้องต้องแก้เข็ดครับต้องแก้เข็ดต้องแก้เข็ด
อ่ะ ไปไหนแล้วล่ะเขาวาร์ปได้อ่ะ
เขาออกหรือเปล่า
นะ
ไปหนึ่งคนหนึ่ง
ยังมีช่องว่างอีกหนึ่งช่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมค่อยตามไปแก้
เดี๋ยวไปหา หาซื้อ
โอ้ยแย่แล้ว มันมาอีกแล้วออกเลยออกเลยออกเลย
ขโมยเหรอ
ผมผมออกครับผมออกการขโมยผมออกเลย
อ๋อ
ถ้ามีคนมาดักหน้าบ้านก็ต้องออกแล้วก็เข้าไปใหม่ มันต้องเรียกคนมีเมดูซ่าเข้ามาครับเพื่อนผมมันมีคนหนึ่งมีเมดูซ่าอยู่
หมียืนเฝ้าฐานอยู่ข้างในเลยเนี่ยกลัว
ครับผมต้องเอาเรื่อยๆมันมาอีก
กดเกิด
ต้องต้องสักพักครับผม
กดเกิดใหม่เรื่อยๆจะมีชั้นสองเหรอพี่ไทย
ถ้ามันจะมีชั้นสองประมาณเอ่อ rebirth ครั้งที่สองครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตอนที่ไปเล่นแบบไม่อัดคลิปค่อยไปกดกดออก ไม่เห็นมีตัวอะไรดีๆขายเลยมีแต่ของถูกขาย
โอ้
ช่วงเวลาไหนก็จะขายของดีๆล่ะ
ก็ถ้ามีของดีๆก็ต้องรอเวลาบนกระดานครับพวก mythic กับ legend ส่วนระดับ brainrot god ก็รอให้ สองอันนั้น
กระดานกระดานอยู่ตรงไหน
ร้อยสองอันนั้นเอ่อ reset จนกำหนดแล้วก็ brainrot god ก็จะออกมาครับ
กระดานไปดูกระดานตรงไหนอะพี่ไทยอ๋อกระดานอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ต้อง ครับ
เหรียญ อะไรอะ การโจรกรรมสูงสุด
ต้องต้อง ต้อง
เหรียญยอดนิยม ไม่เห็นมีบอกเลย
มันมันมีบอกอยู่ครับเป็นเลขบนกระดานครับ
อีกฝั่งหนึ่งแน่เลย
เป็นจุดเกิดของพวก brainrot ครับ
รับประกันเทพเจ้า
รับประกันเทพเจ้าก็คือรับประกันพวกเอ่อของดีๆครับ แบบรับประกันเอ่ออะไรนะ รับประกัน brainrot God ครับเทพเจ้าคือ brainrot ครับ God
เฮ้ย มีคนมา เฝ้าฐาน แหมรายการ
อุ้ย FC เริ่มด้วยผมจะโดนเล่นอีกแล้วไหม อย่าเลยนะ อย่ามายุ่งกับบ้านฉันเลย ฉันไม่มีอะไรให้คุณขโมยอีกแล้ว ฉันแค่ต้องการตาลาเล่ตาลาล่าหรือไม่ก็แมมมอสของฉันคืน
พี่ทีเองครับอ๋อพี่ที เราจะไม่ขโมยกันนะ
อุ้ย พุงสีลุงอ๋อไม่ใช่
พี่ทีก่อน เอา
เอา โดนนะน่ะ นั่นแหละ แล้ว
ได้ของมาแล้วเหรอ
ไม่ได้ครับเดี๋ยวผมช่วยคนที่กำลังจะขโมยช้างช่วยตีครับช่วยตีให้คนนั้นไม่ขยับครับ
แก้แค้นนะแก้แค้น
แล้วหนึ่งคูณหนึ่งมันก็ แต่บ้านหลังนั้นมีเป็น แบบนี้คือไม่ใช่เส้นทางสำหรับคนหัวร้อนง่าย
ใช่ ล็อกฐาน
เยอะเยอะถ้าได้เป็นถ้าผมได้เป็นแอดมินผมก็คิดว่า
จำ
ให้ปั้นคนละบ้านเลยดีกว่าไม่ต้องขโมยถ้าขโมยก็ผมก็จะปรับ Robux อะไรอย่างเงี้ยเพราะ
เดี๋ยวจะปิดคลิปก่อนนะพี่ไทยเดี๋ยวเดี๋ยวปิด
ชื่อเสียงเกมมันก็
ปิดคลิปก่อน
ครับก็เลย
สำหรับคลิปนี้หมามิกับพี่ FC พี่ไทยขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ให้กำลังใจ หมามีด้วยนะคะ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย